เฮ็ดคลิปกินแหน่ว่าติโอ๊ยจักสิกินหยังยายก็เลยมากินเย็นตาโฟนี่ล่ะ อูมามิอูมามิ ร้านนี้บ่ค่อยนัวปานใดเนาะเพราะว่าบ่ได้กินร้านเก่าแล้ว อืมบัดทีนี้ก็สั่งลูกกินสั่งลูกให้ซื้อมาให้เด้ยายซื้อเส้นมาม่า แต่ว่าเส้นมาม่าบ่มี มันก็เลยเอาหมี่เหลียงมาให้เออ เออเออเออข้อยก็เลยอั่นต้มมาม่าซะอีกข้อยย้านบ่อิ่ม ก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนี่ น้ำส้มสายชูบ้านข่อยเด้น่ะยาย จวกโอ้ย บ่แม่นส้มโพดแล้วบ่อืม พริกป่งพริกป่นใส่ไปแล้วเบิ่งอืมมาซิมดูบัดนี้ นี่เห็นบ่ เพียพริกป่นน่ะอืมเอามันคักๆมื้อนี้ เป็นอืม จักสิกินหยังแหมยายเออ เลยนี่ล่ะมาลงเอยที่เย็นตาโฟนี่ล่ะ อืม อืมเส้นผสม อืมเข้าท่าเข้าท่า อืม เข้าท่าอยู่ อืม มาบัดนี้ จักสิกินหยังเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว็นโอ้ยยายเอ้ย อืม เฮ็ดคลิปกินแหน่พะนะ ข้อยหั้นกินสวบอยู่ อืม ที่แรกอะ สิให้ลูกไปซื้อร้านนั่นล่ะร้านแม่ค้าหน้าบูธน่ะแต่ว่าเลาปิด อืม ใส่มันไปซื้อเลยบ่ไปซื้อเองเลยบ่เข้าเลย ก็เลยได้ไปได้ร้านนี้ล่ะ อืม อืม อืมเป็นไปแท้ เส้นผสม อืม อืม แซ่บอยู่ ใส่ชูรสไปอีกแซ่บเลย อืม อืมแซ่บยายมามามา อืม โอ๊ยแซ่บ